สวัสดีครับผมแอดมินULTRAGAGแห่งเพจULTRAGAGนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับเกมการินปริศนาคดีอาถรรพ์ตอนพิธีเปลี่ยนชีพนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เล่น demo จบไปแล้วแต่เรา จะลองมาทำอะไร advance หน่อยนะครับวันนี้ เราจะมาเลือกตัวเลือกที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราจะมาดูว่าตัวเลือกแต่ละตัวเลือกเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น บางคนก็เลือกตัวเลือกอย่าง บางคนก็เลือกตัวเลือกอันนึงคนนึงก็เลือกอันนึงแต่บางทีก็ไม่มีใครเลือกเลยวันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดเลือกตัวเลือกที่แตกต่างออกไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาที่ตัวเลือกแรกนะครับกับตอนแรกครับที่ว่า รันทิมาจะให้เราเลือกนะครับว่าจะพยายามลุกขึ้นเพื่อหนีสิ่งลึกลับหรือจะให้คลานไปซ่อนตัวในห้องเรียน ซึ่งถ้าเกิดพยายามลุกขึ้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ผมเคยเล่นไปแล้ว ซึ่ง ความจริงจะไปย้อนดูก็ได้นะแต่ผมลองเดี๋ยวจะเล่นดูใหม่อีกครั้งมา ฉันตัดสินใจพยายามลุกขึ้นเพื่อวิ่งต่อ หนีเข้าไปในห้องเรียนตอนนี้ก็คงไม่ต่างจากวิ่งหาทางตัน หากเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็จบกัน ขยับสิ ขยับสิโธ่ ฉันตะโกนด่าว่าขาทั้งสองข้างอยู่ในใจ คงเพราะวิ่งมานานจนล้าแค่จะลุกขึ้นยืนก็ยังยากเหลือเกิน ขณะที่ฉันพยายามยืนขึ้นฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ ในที่สุดเสียงฝีเท้าก็หยุดลง ฮิฮิฮิ ฉันบอกแล้วไงว่าแกหนีไม่พ้นหรอก แล้วก็จบเคสของตัวเลือกนี้ไปนะครับแล้วก็จะไปต่อในเรื่องหลักเลยกลับมาอีกทีนะครับคราวนี้เราจะมาเลือกอีกตัวเลือกนึงก็คือพาไปซ่อนในห้องเรียน ขาเราก็ล้าเต็มทีแล้ว กว่าจะลุกขึ้นได้คงต้องใช้เวลา ซ่อนตัวในห้องเรียนน่าจะดีกว่า ฉันกระเสือกกระสนพาร่างของตัวเองเข้าไปในห้องเรียนที่ใกล้ที่สุด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ถึงแล้ว ฉันค่อยๆพาร่างของตัวเองเข้าไปในห้องเรียนที่มืดสนิท ต้องค่อยๆปิดประตู ไม่ให้มันได้ยิน บ้าจริง มันจะได้ยินหรือเปล่านะได้ยินแน่นอนครับ ยังไงก็รีบหาที่ซ่อนตัวดีกว่า ฉันค่อยๆลุกขึ้นยืนพลางมองไปรอบๆห้อง ตาฉันยังไม่ชินกับความมืดดีจึงยังมองอะไรไม่เห็น คงต้องรออีกสักพักสินะ จุดๆๆมีใครอยู่ห้องนี้ด้วยเหรอ น่าไงแจ็คพอตล่ะครับดีนะที่ตอนเล่น demo ไม่เลือก เงาดำเงาดำพวกนี้มันคืออะไรกัน ไม่นะห้องนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหรอเนี่ย ฉันเผลอขยับตัวถอยจนหลังชนกำแพงโดยไม่รู้ตัว ความกลัวทำให้ฉันรีบกลั้นหายใจยืนอยู่นิ่งๆทันที จุดๆๆจุดๆๆอุ้ย กรี๊ด ร่างในเงารีบลุกพรวดขึ้นเมื่อได้ยินเสียงหวีดร้องของฉันเป็นสัญญาณให้ร่างที่เหลือ ทำตามกัน พวกมันต่างค่อยๆขยับเข้ามาล้อมตัวฉันไว้ ไม่ ไม่ ฉันยื่นมือออกไปข้างหน้าหวังจะผลักเงาร่างหนึ่งที่กำลังเอื้อมมือมาจับฉัน ความรู้สึกบนมือของฉันเหมือนกับสัมผัสกับกองเลือดเหนียวข้นที่น่าสะอิดสะเอียนมากกว่าจะเป็นร่างของมนุษย์ กรี๊ด ฉันรีบดึงมือออกจากร่างที่กำลังจะละลาย กลายเป็นเมือกอยู่ตรงหน้า กลับหลังหันไปทางประตูห้องเรียนเพื่อเตรียมหนีออกจากห้องนี้ เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ทันที่ฉันจะได้เอื้อมมือจับปิด ประตูห้องเรียนก็เปิดพรวดขึ้นมา ด้านหลังประตูที่ควรจะเป็นระเบียงที่ฉันวิ่งอยู่เมื่อสักครู่กลับกลายเป็นความมืดมิดที่มองอะไรไม่เห็น มันหาเราเจอแล้ว ฉันพยายามจะขยับตัวหนี เสียงนี่หนืดด้วยอ่ะหยี แต่เงาดำในห้องเรียนที่ตอนนี้กลายเป็นเมือกเหลวนั้นต่างก็รั้งตัวฉันไว้ ขยับ ขยับไม่ได้ ไม่นะ ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายอยู่ที่นี่ แล้วก็มีเสียงเด็กหัวเราะ ฮีฮี ฉันบอกแล้วไงว่าแกนี่ไม่พ้นหรอก แล้วก็กลับเข้าเนื้อเรื่องหลักเหมือนเดิมนะครับ พอมาในทางเลือกตัวที่สองนะครับไม่ใช่เราเลือกว่า ให้ไปเยี่ยมวันที่โดนไฟคลอกที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหรือจะไม่ไปเยี่ยมดี ผมตอบไปเยี่ยมวันนะครับ ซึ่ง แล้วก็ผมก็ตอบแล้วเดี๋ยวค่อยตอบ เราพอถ้าเกิดเราไม่บอกต่อไปว่าไม่ไปเยี่ยมวรวรรณจะเป็นยังไง อย่าเลยดีกว่า อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องแบบนี้ให้มันวุ่นวายเลย เราแค่อยากมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป พยายามทำตัวไม่เด่นน่าจะดีที่สุด เป็นอะไรหรือเปล่ารันทำหน้าเครียดเชียว อะไม่มีอะไรหรอก แค่คิดอะไรนิดหน่อยนะ ว่าแต่พวกเราไปเยี่ยมวันเขาหน่อยดีไหม นั่นสิ วันเองก็เป็นเพื่อนของพวกเรามาตั้งแต่ประถมแล้วด้วย ถ้าแก๊งยายวัสนีไป แล้วฉันไม่ไปนี่ฉันคงรู้สึกแย่น่าดูเลย แล้วรันน่ะ ไปด้วยกันไหม วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาไว้เดี๋ยวฉันไปเยี่ยมเองดีกว่า พวกเธอทั้งสองคนไปกันก่อน วันนี้โดยไม่ต้องรอฉันหรอกนะ ก็ได้ เดี๋ยวถ้าเธอไปเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกฉันไปด้วยอีกทีก็ได้ ขอบใจทั้งสองมากนะ แบบนี้คงดีแล้วล่ะ อย่าให้ฉันทำให้เรื่องมันแย่ลงไปกว่านี้จะดีกว่า ฉันนั่งใช้คอมพิวเตอร์เปิดดูเว็บไซต์ต่างๆไปเรื่อยเปื่อยแต่ใจยังคงนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับวรวรรณ นีบอกว่าตำรวจสงสัยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆมีเสียงหมาหอนด้วยอ่ะ คนร้ายก็ต้องเป็นคนในโรงเรียนสินะ ไม่คิดว่ามีคนที่โหดร้ายพอที่จะเผาคนอีกคนได้อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ฉันก็อดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นเด้งขึ้นมาทำไมเนี่ย ก็อดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ ลางสังหรณ์ของฉันมันบอกว่านี่เหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง เฮ้ยทำไมเราฟุ้งซ่านอย่างนี้นะ การที่วรวรรณ ถูกทำร้ายไม่ได้แปลว่าจะต้องมีเหยื่อรายอื่นในอนาคตซะหน่อย เราไม่ได้ไปเยี่ยมวันนี้ก็คงดีแล้วล่ะ ใครเคาะเอ๊ะน้าโรส วันนี้กลับบ้านเร็วจังเลย มีอะไรคะน้าโรส โอ้โหมืดเลยเอ๊ะ ฉันเปิดประตูออกไปหวังจะพบกับน้าโรสแต่สิ่งที่อยู่ด้านหลังของประตูกลับมีแต่ความมืด ไม่ว่าจะหันไปมองทางไหนก็ไม่มีวี่แววของใครที่ทำให้เกิดเสียงเคาะประตูเมื่อครู่นี้ได้เลย ตะกี้เราได้ยินเสียงเคาะประตูนี่นา หรือเราจะหูฝาดไปนะ ทางเดินนั้นมืดมาก มีเพียงแค่แสงไฟจากในห้องของฉันที่ลอดผ่านประตูออกมา ที่ยังพอให้ฉันมองเห็นอะไรบางอย่างได้ ฉันเดินออกไปนอกห้องเล็กน้อยพยายามเพ่งเล็งในความมืด แต่ฉันก็มองไม่เห็นอะไร คงหูฝาดไปจริงๆนั่นแหละ รู้สึกไม่ดีเลยรีบกลับเข้าห้องดีกว่า ฉันจับลูกบิดประตูพร้อมที่จะเดินกลับเข้าไปในห้อง แต่อะไรบางอย่างก็ทำให้ฉันชะงักและหันกลับไปมองทางเดินที่มืดมิดนั่นอีกครั้ง เราจำได้ว่าเปิดไฟตรงทางเดินนี่นะ เมื่ออย่างนี้นาโรสกลับมาคงลำบากแย่ ทำยังไงดีนะ พอมาเคสนี้นะครับมันจะให้เราเลือกว่าเปิดไฟให้นาโรสหรือกลับเข้าห้องโดยปิดไฟไว้ เราจะเลือกเปิดไฟให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนาโรสกลับมามองไม่เห็นก็คงแย่ เดินไปเปิดไฟไว้ดีกว่า คิดได้ถึงนั้นฉันก็ยืนรวบรวมความกล้าสักครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเดินออกห่างจากประตูห้อง เอ๊ะสวิตช์อยู่ตรงไหนนะ ฉันเอามือคลำไปบนกำแพงเพื่อควานหาสวิตช์ไฟ เอ๊ะเจอแล้ว อะไรครับ เฮ้ยเสียใจอะเสียงหายใจของใครสักคนดังขึ้น ทำให้ฉันตกใจจนลืมกดสวิตช์ไฟ เสียงนั้นมันดังและชัดเจน ไม่ห่างไกลจากตัวฉันสักเท่าไหร่นะ มันดังมาจากด้านหลังฉันนี่เอง ไม่มีอะไรแล้วแค่หูฝาดเองเสียง เคาะประตูนั่นแหละ คิดได้จากนั้นฉันก็หายใจเฮือกหนึ่งเพื่อตั้งสติ แล้วหันหลังกลับไปในทันที เฮ้ยหูฝาดไปจริงๆนั่นแหละ เราคงจะเครียดเกินไปจริงๆมันต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อผม อุ้ย ไม่น่ากลัว พอจบเคสนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น Dead End ก็คือเขาตายนั่นเอง เอาละครับ ถ้าเกิดเราตอบว่ากลับเข้าไปในห้องจะเกิดอะไรขึ้น เรามาลองกดดูกันนะครับ ฉันมองไปที่ความมืดข้างหน้า อะไรบางอย่างในตัวฉันบอกว่าในความมืดนั้นมันไม่ปลอดภัย และมันบอกให้ฉันกลับเข้าไปในห้องให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอโทษนะคะนะโรส ขอโทษนะโรสในใจแล้วเดินกลับเข้าไปในห้อง จากนั้นก็ปิดประตูลง เอ๊ะ ฉันหันมองไปที่ประตูที่มันสมควรจะปิด แต่ทว่าบานประตูกลับหยุดอยู่ตรงนั้น ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างหยุดมันไว้ระหว่างทาง ประตูติดอะไรหรือเปล่านะ ฉันพยายามคิดออกแรงผลักประตูให้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ผล ประตูไม่แม้แต่จะขยับ ฉันมองไปที่ด้านล่างของประตูก็ไม่พบมีอะไรที่จะกั้นอยู่ ทำให้เหลือความน่าจะเป็นอย่างสุดท้าย มีอะไรบางอย่าง ออกแรงต้านอยู่อีกฝั่งประตู มาอีกแล้วอ่ะเสียงหายใจอ่ะ เสียงหายใจดังลอดผ่านประตูเข้ามา เป็นเสียงที่น่ากระยะแขยงที่ทำให้ฉัน ตัวเย็นเฉียบไม่ได้ยิน ด้วยความตกใจ ฉันลืมตัวและปล่อยมือออกจากบานประตู ร่างกายเดินถอยหลังโดยอัตโนมัติ ตาของฉันยังคงจับจ้องไปที่ช่องว่างประตู มีอะไรบางอย่าง มีอะไรบางอย่างในความมืดนั้น ใครนะ เอาเงียบ จุดๆๆมีแต่ความเงียบสนิทเป็นคำตอบ ผมปิดตาอยู่เนี่ย ปิดตาดูแต่ช่องข้อความอยู่เนี่ย เราคงคิดไปเองอีกแล้วสินะ รีบๆเข้านอนดีกว่า เราคงต้องพักผ่อนให้มากกว่านี้แล้วล่ะ ฉันถอนหายใจแล้วจึงเดินไปที่ประตูเพื่อที่จะพยายามปิดประตูอีกครั้ง อีกแล้วว่ะอีกตา แล้วก็ Dead End เหมือนเดิมนะครับ คิดกันนะ เรามาเคสนี้นะครับ ถ้าเกิดเราคิดไปว่าไปเยี่ยมวรวรรณ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ ขึ้นมานะครับ เราจะหนีไม่ได้แล้วสิ ที่สำคัญคือวรวรรณก็เป็นเพื่อนร่วมห้องนะ ไปเยี่ยมวันที่โรงพยาบาลน่าจะดีกว่า แต่ว่า จะไปด้วยกันแค่3คนดีไหมหรือชวนคนอื่นไปด้วยดี มันก็จะขึ้นตัวเลือกมาว่าชวนกรกฎไปเยี่ยมวัน หรือไปเยี่ยมวันกันแค่3คน ผมเริ่มขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเองนะใน demo <laughs> เราก็จะเลือกอันนี้นะครับที่ผมไม่ได้เลือกไว้ ส่วนไปเยี่ยมกรกฎนี่ลองไปชมเวอร์ชัน demo ที่ผม cast ไปนะครับ มาเราไปดูกัน นี่เย็นนี้เราไปเยี่ยมวันกันดีไหม อ่ะนั่นสิไปสิไปสิเอาสิแล้วเดี๋ยวคงต้องแวะซื้อของฝากให้วันเขาก่อนไปโรงพยาบาลด้วยนะ งั้นก็ตกลงตามนี้เนาะ หวังว่าวันคงไม่เป็นอะไรมากนะ เดี๋ยววันนั้นเอมนีและฉันได้มาเยี่ยมวันที่โรงพยาบาล พวกฉันนำช่อดอกไม้มาด้วยแต่ว่านางพยาบาลไม่อนุญาตให้เรานำเข้าไปห้องผู้ป่วย แต่ก็ยังดีที่เราสามารถวางดอกไม้นี้ไว้หน้าห้องได้เหตุการณ์มันก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับกลับมาเคสเดิมที่ว่าเรามาเจอกฎที่โรงพยาบาล เหตุการณ์ก็จะวนเลยนะครับ พอมาเคสนี้นะครับตัวเลือกมันให้เราเลือกว่าให้เข้าไปเยี่ยมวันในห้องให้กรกฎได้อยู่ตามลำพัง ใน demo ผมได้เลือกเข้ามาในเยี่ยมในวันในห้องนะครับเราจะมาเลือกว่าถ้าเกิดให้กรกฎได้อยู่ตามลำพังจะเกิดอะไรขึ้น ดูแล้วรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้กฎอยู่กับวันแค่สองคนน่าจะดีกว่านะ ว่าไงรัน ไม่ดีกว่าจ้ะ ฟังแล้ว วันคงอาการหนักมากให้พักผ่อนเยอะๆน่าจะดีกว่าน่าจะได้หายไวๆก็จริงนะนี่ถ้าพวกเราเข้าไปพวกเราอาจ พาเชื้อโรคอะไรเข้าไปด้วยก็ได้ ถ้าอย่างนั้นแต่ตอนผมเข้าไปเยี่ยมวันอีกทีผมจะบอกว่าพวกคุณเข้ามาหาแล้วกันนะ ว่าแต่นายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ ผมน่ะเหรอ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนที่รู้ข่าวแล้วล่ะ อ๋อ รู้สึกว่าวันนี้ไม่เจอกฎที่โรงเรียนเลย จุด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  อยู่ดีๆบรรยากาศก็อัดขึ้นมาเลยฮะ เมื่อเห็นท่าทีของพวกเราทั้งสามคนกฎก็ยิ้มออกมาเล็กน้อย ผมเข้าใจว่าคุณคงมีคำถามใช่ไหมครับ มันก็จะเริ่มวนกลับมาในตัวเลือกเนื้อเรื่องหลักนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเริ่มไงดีก็จะเป็นฉากที่บอกว่า กรกฎเป็นแฟนกับวันนะครับ อันนี้เป็นเคสสุดท้ายนะครับก็คือ ที่กรกฎบอกว่าวาสินีอาจจะเป็นคนเอา จุดไฟใส่ วันนะครับ มันก็จะมีตัวเลือก3ตัวเลือกนะครับคือปกป้องวาสินีกับเห็นด้วยกับกรกฎแล้วก็ฟังกรกฎเงียบ ซึ่งผมได้ ตอบใน demo ที่ผมเล่นจบไปผมได้ตอบฟังกรกฎเงียบครับเราจะมาลองปกป้องวาสินีดูมั่ง ไม่หรอกมั้งถึงวาสินีจะดูมีนิสัยแย่ยังไงเธอก็ไม่น่าจะโหดร้ายได้ขนาดนั้นนะ จุดจุดจุด คุณเพิ่งย้ายมาใหม่คงไม่รู้อะไรหรอก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนวาสินีจะระแคะระคายเรื่องของวันเข้า มันก็จะกลับเคสในเรื่องหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเกิดเราลอง ตอบไปว่าเห็นด้วยกับกรกฎล่ะ เมื่อวานฉันคิดว่าวันโดนวาสนีทำร้ายร่างกายล่ะ ฉันเห็นรอยแดงๆที่แก้มของวัน เพราะ วันเขาตามฉันมาไปด้วยไม่ได้ วาสนีก็เลยจุดๆผมไม่แปลกใจเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนวาสนีจะเลิกแค้นระคายเรื่องของวันเข้า เนื้อเรื่องก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเคสสุดท้ายแล้วแหละ โอเคครับสำหรับคลิปพิเศษการินปริศนาคดีอาถรรพ์ตอนพีเปลี่ยนชีพ The Game นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ตัวเลือกก็ยังมีอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่ง ถ้ามีตัวเต็มเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้ดูกันนะครับ ก็ดูแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนการ์ตูนกับนิยายของการินด้วยนะครับ คนสร้างจะได้มีแรงบันดาลใจทำอีก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจULTRAGAG ด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ